สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมเจอปัญหาแล้วครับดูนะครับ นี่ครับพอเปิดสวิตช์กุญแจขึ้นมานะครับ แบตเตอรี่ครับ เหลือ 0% ครับผมนี่ครับ พอดีว่า คุณภรรยาเขาน่าจะลืมเอาขาตั้งขึ้นนะครับเนี่ย นะครับเขาจอดแล้วเขาก็เอาขาตั้งลงนะครับทีนี้รถมัน safety ตัวมันเองครับมันก็เลย ดับเครื่องนะครับปรากฏว่ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เราเนี่ยสตาร์ทไม่ติดแล้วครับ เห็นไหมครับ พอเรากดสตาร์ทเนี่ยเงียบเลยนะครับ เนี่ยครับผมเนี่ยครับพอกดสตาร์ทปุ๊บสตาร์ทไม่ได้ครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันหมดไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการแก้ไขแบบง่ายๆครับผม ถ้าคุณเจอปัญหาแบบนี้นะครับเนี่ยคุณเอาขาตั้งมันจะมีขาตั้งคู่นะครับคุณเอาขาตั้งคู่ลงก่อน นะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับเอาขาตั้งคู่ขึ้นแบบนี้ครับตรงนี้ครับเห็นไหมมันจะมีคันสตาร์ทอยู่ เนี่ยมันจะเป็นคันสตาร์ทแบบว่าใช้สตาร์ทเท้านะครับเราสตาร์ทเท้าให้มันติดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทแป๊บหนึ่งนะ นี่ตอนนี้รถติดแล้วครับนี่ ครับติดแล้วนะครับสามารถใช้ได้แล้วตอนนี้แบตเตอรี่เริ่มกลับมาชาร์จอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่ต้อง จำเป็นนะครับที่จะขี่ไปทำงานนะครับหรือจะขี่ออกไปข้างนอกเนี่ยคุณขี่ไปก่อนเลยก็ได้นะครับ คือมันจะใช้เวลาชาร์จเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับประมาณ 15-20 นาทีนะครับกว่าแบตจะขึ้นมานะครับแต่ถ้า อยากให้มันโอเคก็คือต้องถอดแบตที่อยู่ใต้เบาะเนี่ยไปให้ทางร้านเขาชาร์จให้นะครับแต่พอดีผมมีตัวชาร์จแบตอยู่นะครับเดี๋ยวจะต้องถอดออกมาแล้วก็ไปชาร์จแบตนะครับเนี่ยเห็นไหม แบตมันขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่า คุณภรรยาเนี่ยเขาเอาขาตั้งไอ้ตัวเนี้ยลงครับ แล้วทีนี้รถมันก็เลยดับอัตโนมัติครับพอมันดับปุ๊บเนี่ย แบตมันก็มันเลยหมดนะครับนี่คือวิธีการแก้ไขง่ายนะครับ เราก็ใช้วิธีการสตาร์ทเท้าไปก่อนนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะขี่ออกไปซื้อของก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาค่อยมาถอดแบตออกแล้วก็ไปชาร์จครับผมจากที่เมื่อกี้นะครับผมขับไปเนี่ยประมาณสัก10 กว่านาทีหน่อยๆนะครับเนี่ยตอนนี้รถยังติดอยู่นะ นี่แล้วก็ แบตเนี่ยชาร์จอยู่ที่ประมาณ 12.7% นะครับเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมจะดับเครื่องแล้วลองสตาร์ทให้ดูนะครับว่ามันสามารถที่จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ไปดูนะ ผมดับเครื่องแล้วนะเดี๋ยวค่อยดูครับผมจะสตาร์ทให้ดูว่ามันสามารถที่สตาร์ทติดไหมนะครับหลังจากที่มันชาร์จไปแล้วประมาณสัก10 นาทีเนี่ยครับแบตเตอรี่เนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ 12.2% เดี๋ยวลองดู เห็นไหมครับเนี่ยแบตเตอรี่ติดแล้ว นะครับแล้วก็รถติดแล้ว นะครับแบตเตอรี่เนี่ยมันก็เริ่มชาร์จปกตินะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าไฟ แบตเตอรี่เราหมดจนมันเหลือ0 แล้วมันสตาร์ทไม่ติดเนี่ยก็ให้คุณสตาร์ทเท้านะครับแบบที่ผมทำให้ดูแบบเมื่อกี้นี้นะครับเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนเอาแบบง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ ถ้าจะให้ดีเนี่ยเราก็ต้องถอดแบตลูกนี้นะครับ ออกไปชาร์จก่อนนะครับ ชาร์จให้มันเต็มก่อนนะครับ แล้วก็เอามาใส่คืนนะครับ หรือเราจะขับไปในระยะเวลาสัก 10 นาทีก็ได้ครับ 10 นาที 15 นาทีหรือ 20 นาทีนะครับ หรือเราขับไปทำงานเลยนะครับ แล้วก็ไปจอดอยู่นะครับ แล้วก็แบตเนี่ยมันก็จะสามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับผมถ้ายังไงเนี่ยนี่คือวิธีการแก้ไขแบบง่ายๆเลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องปริญญาพาลุยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแก้ไขปัญหาง่ายๆแบบนี้ครับ ไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ